สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป พยากรณ์ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ขึ้น 4 ค่ำเดือน 8 หลัง ปีฉลู วันนี้เราจะมาพยากรณ์ สำหรับคนที่มีชื่อขึ้นต้น ของแต่ละคนนะครับ ผู้ที่ มีอักษรหรือสระที่ขึ้นต้น เช่น ชื่อโอภาส อุทัยเป็นต้นนะครับให้ระมัดระวัง ด้านสุขภาพ บริเวณช่องท้อง หรือ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับ การใช้จ่ายการใช้เงินนะครับ ผู้ที่มีอักษรดอเด็กต่อเต่าทอทหารทอถุงนอนหนูทอทงขึ้นต้นนะครับยกตัวอย่าง ธนเดช ถุงเงินเป็นต้น ให้พึงระมัดระวังเกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับประสาท เช่นปลายประสาทมือโดยเฉพาะตั้งแต่ไหล่แขนด้านซ้ายนะครับ ผู้ที่ มีชื่อขึ้นต้นด้วยอักษรบอใบไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝา พอพานฟอฟัน พอสำเภามอมาเช่น ชื่อบันเทิง ชื่อเพรี ชื่อ มาลัยเป็นต้น ให้ระมัดระวัง สุขภาพ บริเวณไหล่ข้างขวาเช่น ลื่นหกล้มและกระแทก หรือชนถูกบริเวณไหล่หรือแขนข้างซ้ายอาจจะมีการแตกหักได้นะครับ ผู้ที่มีอักษร ขึ้นต้น ยอยักษ์รอเรือวอแหวนลอลิงเช่น ชื่อยอดชายหรือ ชื่อ รวมชัยเป็นต้น ให้พึงระมัดระวัง บริเวณศีรษะ เช่น ลูกตามีอาการพร่ามัว เช่นระวังเกี่ยวกับต้อลม หรือระบบหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ เรามาฟังบุคคลที่ มีเกณฑ์ดีบ้าง เช่น บุคคลที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยกอไก่ขอไข่ ขอควายขอระฆังงองู ตัวอย่างชื่อ กชกร หรือชื่อ คนดี บุคคลที่มีชื่อ เหล่านี้ จะได้รับ การติดต่อหรือเดินทางหรือ การทำงานใหม่ได้ครับ ต่อไป ผู้ที่ มีอักษรที่ขึ้นต้นด้วยจอจานชอชิงชอช้างซอซ่อซอเชยยอหญิง เช่นชื่อ จามจุลีหรือชื่อชัยวัฒน์ มีโอกาส ได้รับมอบหมายหรือโครงการงานใหม่ๆที่สร้างรายได้ ต่อไป ผู้ที่มีอักษร ถอสันฐาน ทอบนโทนอหนูนอเนนะครับดอชดาตอประตักทอพุทธเท่า เช่นชื่อ ทิติวัฒน์ ชื่อณภัทร เป็นต้น ท่านจะมีโชคลาภหรือมีข่าวดี หรือหากท่านใดที่ สุภาพสตรีท่านใดที่ แต่งงานแล้วอาจจะรับข่าวดีมีน้องนะครับ ต่อไป ท่านที่มีอักษรชื่อ ขึ้นต้นด้วย สอเสือสอฤษีสอสลาหอนกฮูกหอหีบรอจุลาเช่น สมชาย สิริชัย เป็นต้น ถ้ามีโชคลาภหรือมีผู้อุปถัมภ์คอยดูแลค้ำชูนะครับ โดยเฉพาะ คนที่ยังไม่มีความรักหรือมีคนรัก อาจจะได้เจอคนรักนะครับ รวมถึง โชคลาภมาจากทางทิศเหนือด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ แนะนำ ท่าน ที่จะออกรถได้นะครับ และก็ถ้าแนะนำเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำเรื่องของการไหว้พระพิฆเนศหรือไอ้ไข่ได้นะครับ หันหน้าไปทางทิศใต้ เวลามงคล 7 นาฬิกา นะครับ 8 นาฬิกา 9 นาฬิกา เวลาบ่ายโมงก็ได้ครับ แนะนำ ห้อย องค์พระแม่กวนอิมที่คอ ท่านจะส่งเสริมเรื่องของการเดินทาง ความปลอดภัยและการเงินครับ ส่วนสีมงคล ได้แก่ สีขาว สีเขียว สีฟ้า สีน้ำทะเล เครื่องประดับ ท่านอาจจะใช้ พลอยไพลิน หรือหยก เพื่อส่งเสริมให้ท่านมีเรื่องการเงิน และสุขภาพดีครับ